พระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกศจรซุ้มรุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพิทักษ์แผ่นดิน ได้สร้างขึ้นมาโดยสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรี และชาวบ้านชาวเมืองและข้าราชการทหารตำรวจและชาวบ้านเด็กนักเรียนนะครับได้มี ทุกท่านได้ออกมาร่วมกันด้วยใจและศรัทธาทุกคนมีหัวใจเหมือนกันได้ออกมาสร้างพระเพื่อจะนำไปมอบแจกให้ทหารชายแดน นะครับเพื่อปลอบขวัญกำลังใจนะครับสมาคมท่องเที่ยวก็ได้จัดสร้างขึ้นมานะครับพระที่ได้ออกมามีอัตลักษณ์หรือมีพุทธศิลป์คือพระพิมพ์ประธานอู่ทองเกียรติเกียรติจรซุ้ม รุ่นพระภักดีเดชะท้าวอุเทนพระถึงได้ออกมาไม่เหมือนกันมีเหี่ยวมีหดมีแห้งมียุบมีย่นนะครับเพราะว่า สร้างตั้งแต่วันที่ห้าเดือนกันยายนถึงวันที่สองตุลาคมนับว่า ก็ถือว่าเกือบหนึ่งเดือนนะครับ แล้วคนที่มาร่วมกันสร้างด้วยมาด้วยศรัทธาไม่มีการเลี่ยไหลไม่มีการให้ทำบุญหน้า หน้างานนะครับคือให้มาด้วยแรงศรัทธาด้วยใจตัวเองนะครับทุกๆคนได้มาร่วมกันกดนะครับ แล้วก็พระถึงได้ออกมาไม่เหมือนกันทุกองค์นะครับไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนบางคนก็จับแรงจับเบาบางทีเนื้อพระก็แฉะนิ่มนุ่มหนึกนะครับจึงให้พระถึงพระ พระเป็นพิมพ์พระประธานแต่ จึงทำให้พระมีพุทธศิลป์เดียวกันแต่ออกมาแล้ว ไม่เหมือนกันมีอัตลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ พระทุกพระที่สร้างขึ้นมาคือด้วยแรงศรัทธาของทุกท่านนะครับ ทางสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีจึงขอขอบพระคุณ ชาวบ้านชาวเมืองและข้าราชการตำรวจทหารนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนอนุบาลแม้แต่พระนะครับที่ได้มาร่วมกันสร้างในครั้งนี้นะครับนะครับด้วยแรงศรัทธาเพราะทุกคนมีหัวใจเดียวกันมีความรักชาติศาสนามหากษัตริย์แล้วก็มีใจหวงแหนประเทศนะครับ จึงทางสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีจึงทำจึงได้สร้างพระด้วยครับด้วยแรงศรัทธาให้ทุกท่านออกมาเองไม่มีการติดป้ายโฆษณาให้ทุกท่านออกมาเจอเองคือเป็นบุญบริสุทธิ์มาด้วยศรัทธาด้วยแรงนะครับให้ทุกท่านได้มาเจอเองนะครับที่เขาบอกว่าพระสอนไว้ว่า คนทำดีอยู่ที่ไหนเทวดาจะอยู่ไม่ได้เทวดาจะต้อง บอกให้คนดีออกมาร่วม ร่วมกันครับจริงด้วยครับจึงได้มีชาวบ้านชาวเมืองออกมามาร่วมสร้างตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มบางวันนะครับนะครับแล้วฝนฟ้ากระหน่ำนะครับน้ำท่วมน้ำน้ำหลาก น้ำนองทางทาง ทางที่มาสร้างที่วัดบ้านด่านสถาวดมนะครับ ถนนหนทางก็มีน้ำนองคนก็ขับรถขับ มาช่วยกันนะครับบางคนก็ ค่อยๆขับเข้ามานะครับบางคนก็เป็นพ่อค้าแม่ขายครับเวลาลูกค้าโทรมาก็ต้องหยุดแล้วต้องกลับไปขายของแล้วก็แล้วก็กลับมาใหม่มาร่วมกันสร้างนะครับจึงทำให้ผ้าชุดนี้เป็นพลังศรัทธาของชาวบ้านทุกๆคนครับจึงได้เกิด พานุภาพหรือพุทธคุณนะแรงมากครับแล้วมวลสารที่ได้มาจากวัดอินทรวิหารวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมนะครับเจ้าคุณน้อยท่านเมตตามอบมาให้สร้างครับ ก็ขอขอบพระคุณ เจ้าวาดวัดอินทรวิหารนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ เจ้าวาดวัด แก้วฟ้านนทบุรีที่ได้เมตตามอบเครื่องให้ยืมเครื่องยี่สิบเครื่องมาให้ชาวบ้านมาร่วมกันกดปั๊มพระนะครับเพื่อ นำไปมอบแจกทหารเพื่อปลอบขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็ขอบพระคุณวัด บ้านด่านสถาอุดมที่ท่าน เจ้าวาดวัดบ้านด่านสถาอุดม หลวงพ่อนิคมนะครับท่านเมตตาได้มอบสถานที่ให้สร้างพระนะครับแล้วก็ได้ปลุกเสกแล้วก็ได้มอบผงโมผง อ่าแล้วก็ได้ ได้นำมอบ นวด เกศาหลวงปู่เอียกิติโกนะครับมาร่วมเป็นส่วนผสมในเป็นชนวนมวลสารในชุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณบ้านหอศิลป์นะครับจังหวัดปราจีนบุรีที่ได้มอบมวลสารพระสมเด็จ ระฆังยุคต้นยุคกลางปลายพระรอดมหาวันพระสุมกอพระผงสุพรรณพระนางพญาพิษณุโลกเพราะแล้วเหล็ก เหล็กไหลเงินยวงแล้วหยกเขียวหยกแดงแล้วก็ขวานฟ้าอายุ สามพันห้าร้อย ปีนะครับและส่วนผสมอีกหลายอย่างมาเป็นส่วนผสมและได้มอบสถานที่บ้านให้วางของวางเครื่องแล้วก็วางพระเพื่อจะดำเนินการลงทะเบียนมอบให้กับทหารชายแดนนะครับแล้วขอขอบคุณทุกๆท่าน